หูสหสมานิมินมิตรสาวุทันตังคีเมฆล่างอุทิตโครัสเสนมารังพานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตตเตชยมังคลานิมาราติเรกะมะพิยุชะคิตศสัพพารติงโครัมปนาระวะกะัมมักขะมะัต ทายักขังข,ข,ขันตีสุทานตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคลานินาราคิลินคะสวรังอติมัตตภูตังทาวักคิจักกะมะสนีวะสุทารุนันตังเนตา,นตามภูเสกกวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคลานิอุคิตะคขะขามัต ติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขะตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุกเตชะยมังะลานิกัตวานะกันธมุทาราังอิวะคภพิณิยาจินจายะทุทุถะวะจันนังชะเนกะ กายะมะเชสันเตนะโสมะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเตชยมังคลานิสัจจงวิหายะมาติสัจกะวาทะเกตุงทาวาพิโรติปะมะนางอะติอันทะูตังปัญญาปทีปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวะตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทพุชะคังวิพุทังมหิตทิงปุเตนะเทระพุชเคนะทะมาปยันโตอินทูปะเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยมังคลานิทุขาหะทิธิพุชะเคนะสุทัตทะหาทาัดถังพราม,มังวิสุทธิชุติมิทิ พกาพิธานังยานาคเทนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตศสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชายมังคละอัตคา,าถาโยวาจะโนทินาทิเน,านาสารเตมตันทีหิตาวานานกะวิวิธานิจุป,ปัฐวานิมูกขังสุขัง อะธิคเมยะนะโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพทิมุตตะมงังเอเตนะสัจวัชเชนะหุนตุเตชัยมังคลงังชยยันโตโพธิยามูเรสก,กัญยานางังนันที่วัทโรเอวงังตะวัง วิชโยโหหิชยันสุชายมังคะเรอปราชิตปาลังเกศิเสปทวีโปคะเรอภิเสเกสัพพกุธานางอับคปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโตสุโมหุโตจะสุยิตทังพรหมจาริสุปตะคีนางกายกรรมมังวจกรรมมังปตะคีนางปตะคีนางมโนกรรมมังปะ นิทีเตปทาคินาปทาคินานิกตวานะลพันตันเถปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาโสเถพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธมัมานุภาเวนะสทาโสเถภวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสเถ ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตะหิงตะหิงตาธรรมธานีนะพวันตุปูชิตาสดถิงกะรณนเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชานะวาวกาจะพิขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขม,มาจะอิสาราสัปสปานะภูตา สุขิตาพาวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทักษมภาวาสังเสทชาตาอัทยวะปะปาติกานิยญญานิกลางธรรมวรังปะติจเตสะเพปิทุกขสะการนตุสังขยางถาตุจิรังสตังมมธรรมโมธรรมทธราจากกุขรลาสังโคโหตุสมัก โควะอัฏฐายะจะติหายะจะอัมเหรักขาตุสัมธรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนโวุตติงสัมปาปุเนยะยามาธรมเมอริยปะเวทิเตปะสัตนาโหนตุสัเพปิปานิโนพุทธะพุทธาสาเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุตถิภา,าวายะ สตานางสมิธทางเนตุเมทันนิงเมมาตาปิตาจะอัตติระชางนินจังรักขันติปุตตะกางเอวางทำเมนะราชาโนปชารักขันตุสัพพาธาทุกขปัตตาจะนินทุขาพยปัตาจะนิพระยาโสกปิตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเฮหิ สัมพัตตังปุณณสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคะตตาสัพเพพุทธาภรัป,ปต,ตาปัจเจก,กานััจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสมังฆลังลักขันตุสัพเทวตาศัพพุทธานุภาเวนะสดิโหนตุนิรันตรัหโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาศัพพธรรมานุภาเวนะสดิทหุ่นตุนิรันตรัหโ่นตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดิโหนตูนิรันตรง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทศเทวดาทั้ง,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 งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว ผลอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไวหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทาง ปว่มพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จขอให้ข่าพระเจ้าจเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและหมานทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเก,เกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุรพิตพรชัยทั้งสี่คืออายุวันะสุขะภะละเทิน บุญกุศลจงแผดไปให้ภัยศารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ถึงลูกหลานญาติเมตสนิทกันขอถึงคนเคยร่วมรักสมัครไข่ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉันถึงเจ้ากรรมนายเวรเทวนันขอให้ได้บุญกุศลผลน,นี้เทอมน้